ยังต้องมีดิ้นรน ผึ้งน้อย ตัวหนึ่งนี้ บินหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ต้องทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน
เอาสดสวดพี่น้องค่ะ
แม่แม่จ๋า <laughs> พ่อ พ่อเร็ว
ยังลูกเอิ้นพี่น้องยังว่าหนึ่งหัน
พี่น้องจ๋า มื้อนี้อาจเสียงอีหลาอาจสิบ่เต็มที่เด้อจ้าอีหลาเป็นไข้จ้า
เด็กน้อยออกงานหลายพี่น้องค่ะถ้าเป็นผู้ใหญ่คือจังมือข่อยกันยังไข่เนาะส่วนเด็กน้อยไข่สิบอสถ้าเป็นผู้อื่นนี่มันไห่มันแหย่มันนั่นอะไรเดี๋ยวนี้
ตัวลูกว่าจังไดอุ้ยแม่สายพ่อหนูคือบ่ขึ้นมาเนาะ
เอาพ่อหนูก็เป็นวัดนั่นเด้ลูก ขอประทานอภัยด้วยพี่น้องเด้อมือนี้
แม่สา
แต่ลูก
ว่าแม่นี่พอไปกินเหล้าอยู่เต็นท์ของแม่สุริยา
ว้า ไปกินแล้วจะได้พ่อไปนอนพักผ่อน
บ่เสือดอกลอง
มาเจอผู้สิร้องจะแล้ว
ตัวลูกว่าจังได จึงเลยไปกินเหล้าทุกวันในยามพอนั่งกินกันพ่อตัวลูกผู้นี้จังได เอาพ่อแม่บังหน้าแม่นบ่ หรือเอาไผน้อบังใจ ถ้าบ่ลืมโตนะอายระยะ พ่อ
ร้องอะไร
หนูขอโทษ มันมัน
อันอันนี้ไม่ได้ลูกเจ้านะข่อยบ่เกี่ยวนะ
มามาพาลูกลงพาลูกลงพาลูกร้องอย่างอีสา
เอาข่อยก็ว่าสิลงกันลูกเจ้ารอดก่อนเนาะข่อย
พ่อ
ข่อยสิเกี่ยงกับว่าในนี้ในอนาคตเขาดิผู้ใจค่าตัวข่อย
ผู้ใดสิมาหากินเหล้าอยู่หันบ่ดีต่อสุขภาพ
ว้ายพ่อมากินแบบนี้พ่ออาบเอา
ว้า
อืมเยสาลืมไปเลยเพลงนี้
เพลงไหนลูก
ตัวแฟนมาจากไหน
เออนี่พี่น้องก็อยากฟังกันกำลังดังในติ๊กต็อก
ตัวแฟนมาจากไหน